พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าสุสุกาภัยไพรคือภัยคือปลาชะโด ปลาชะโดในที่นี้ก็คือ ผู้หญิงที่มีมารยา หรือว่าผู้ชายที่มีมารยาครับ พระพุทธเจ้าเลยเปรียบเทียบ ว่าภัยของพระภิกษุมีสุสุกาภัยไพรคือปลาชะโดครับ โดนปลาชะโดกัดแล้วโอ้เห็นไหมเนี่ย นะครับที่นครปฐมเป็นยังไงโดนปลาชะโดตัวนั้นกัดไปนี่หลายร้อยล้านเลยครับ เป็นพันล้านเลย ไม่รู้ครับอายุจะแปดสิบอยู่แล้วนี่โดนเหล็กอายุยี่สิบกว่าหลอกมันไม่เอาทำผัวหรอกครับ บรรดาพระคุณเจ้าทั้งหลายนะครับที่เป็นเจ้าคณะภาคเจ้าคณะจังหวัดทั้งหลายระวังไว้ดีนะครับ วัดใหญ่ๆดังๆนี่ระวังปลาชะโดไว้ดีแล้วกัน จนๆอย่างผมไม่มีหรอกครับปลาชะโดให้มาไม่เป็นไม่มีปลาชะโดให้มากัดเพราะมันปลาชะโดนี่มันรู้ว่าเราไม่ใช่เหยื่อ ปลาชะโดนี่มันไม่ได้กินมันกินข้าวนะมันไม่ได้กินอุจจาระ มันเลือกที่จะกินมันเลือกที่จะกัดเหมือนกันนะปลาชะโดเนี่ย ปลาชะโดในที่นี้ก็คืออิตรีที่เต็มไปด้วยมารยา